นะครับซึ่งเป็น
นะครับ
ผู้บังคับบัญชา
นี่ก็มางานทอดกฐินนะครับ
สำนักสงฆ์ทับจากด้วยก็ได้เดินทางมาแล้วก็ขอกราบ
แถวหมู่บ้านนะครับ
นมัสการท่านพระครูด้วยนะครับ
คนเยอะมากครับ
เดี๋ยวอีกหลายๆองค์นะครับ พระสงฆ์เถรานุเถระหลายๆรูปนะครับที่จะมาร่วมพิธีกรรมในพิธีทอดกฐินในวันนี้ต่อนะครับในกำหนดการ
มีโรงทานด้วยนะครับ
หลังจากที่นะครับทีมน้องเมบางใหญ่หรือนางฟ้าบางใหญ่ของเราได้ทำการแสดงเสร็จแล้ว
คนเยอะมากเลย
นะครับก็จะมีพิธีนะครับเวียน องค์กฐินนะครับองค์กฐินทั้งหมดนะครับสามรอบ
นี่มีน้ำกินนะครับหยิบได้เลยนะครับนี่
ของศาลาการประเรียนแห่งนี้แล้วหลังจากนั้น
คนเยอะมากทั้งคนไทยและคนพม่าครับ
นะครับจะนำอัฐบริหารและชุดต่างๆนะครับเข้าไปวางด้านใน นะครับก็ เมื่อไปด้านในนะครับก็จะมีพิธีสมโภช
เสียงดังวุบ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 เลยนะครับ
องค์กฐินนะครับสมโภชองค์กฐินเสร็จก็ทำพิธีทอดต่อเลยนะครับส่วนในช่วงเพลนะครับในช่วงเพลนะครับ ที่พระจะ
โอ้คนเยอะมากเลย
ฉันภัตตาหารเพลก็เราทำคู่ขนานไปกับกิจกรรมด้านนอกนะครับซึ่งเราจะไม่หยุดสิ่งหนึ่งสิ่งใดเราจะรันกิจกรรมต่อไปจนเสร็จพิธีในวันนี้นะครับ
พม่าคนไทยนะ
พี่น้องนางฟ้าบางใหญ่ทุกท่านนะครับ
วันนี้ก็มีโรงทานเยอะแยะ เดี๋ยวต้องไปหาอะไรกินหน่อยนะ โรงทาน มีน้ำด้วยนะครับ ไม่อยากกินน้ำ เตี๋ยวนะครับ เข้าไม่ถึง
พี่น้องนางฟ้าบางใหญ่ นะครับที่แต่งตัวสวยสดงดงามทุกท่าน เชิญที่หน้าศาลาการประเรียน นะครับ ใครที่ลูกยังกินนมอยู่เว้นก่อนนะครับเว้นก่อน
เอาแม่ค้ามาอยู่นี่เอง
เชิญนะครับเชิญนางฟ้าทุท่านนะครับ
<laughs>
หลายท่านยี่สิบห้าหรือสามสิบผมไม่แน่ใจเมื่อคืนไม่ได้คอนเฟิร์มเรื่องข้อมูล
เนี่ยพี่ปอยไปไหนอะอยู่ไหน อ๋อ
นะครับขณะนี้ท่านเจ้าคณะตำบลนะครับท่านก็
อ๋อไม่ก็ก็
กรุณาให้เกียรตินะครับเดินทางมาถึงแล้วอาจจะมีทีมงานเจ้าภาพหลักอยู่หนึ่งทีมที่แต่ง
ก็ต่อแถวตรงไหนไม่รู้
กายด้วยชุดสีขาว นะครับซึ่งต้องขออนุญาตทุกท่านจริงๆ
เว้ยของกินเยอะมากเลย
การแสดง ในชุดของนางฟ้าบางใหญ่นะครับเดี๋ยวนะครับถ้าหากว่าได้ช่วงเวลา
เนี่ย
ตามกำหนดที่บอกแล้วต้องขอรบกวนนะครับผู้แทนทีมนางฟ้าบางใหญ่สักหนึ่งท่าน
ทอดกันไม่ทันเลยครับนี่
นะครับผมจะได้จัดเตรียมเวทีให้จัดเตรียมสถานที่ให้ท่านได้ทำการแสดงในวันนี้ท่านผู้ใหญ่นะครับเจ้าของครัวตาหัวล้านมาเองวันนี้นะครับครัวตาหัวล้านนะครับอาหารอร่อยมากนะครับแกงกะเพราน้ำผมกินจากรปทที่สองนะครับแกงลูกสังก็มีนะครับแน่นอนนะครับครัวตาหัวล้านเชื่อถือได้นะครับเครื่องแกงมาตรฐานนะครับกินทีไรอร่อยแปลกทุกทีนะครับท่านก็เป็นผู้ใหญ่บ้านด้วยนะครับเป็นผู้ใหญ่บ้านด้วยนะครับเป็นผู้ใหญ่หญิง
น้ำขวดครับ นี่เห็นของกินแล้วครับผัดหมี่
ต้องขอประชาสัมพันธ์แจ้งไปยังคณะ โรงทานต่างๆที่มาตอนหลังนะครับมาตอนหลังให้ท่านไว้ในบนรถของท่านก่อนนะครับไว้บนรถก่อนเพราะขณะนี้นะครับเพราะขณะนี้
แล้วป้าแดงนะครับ
คุณอุไรวงเอกนะครับไม่ทราบว่าอยู่ที่ไหนนะครับตอนนี้นางงามต้องการพี่เลี้ยงเชิญนะครับคุณอุไรวงเอกนะครับมาที่ด้านหน้าศาลาด้วยนะครับโอเคนะครับจากทับโกนะครับ คุณ
ไปเจอพัดหมี่ดิ
มาเลิกนะครับโอ้โหดีนะครับวันนี้ผมกินข้าวนะครับคุณสมเกียรติมาเลิกนะครับ
ตักเลยเลยเลย
นะครับก็ รวมยอดมาให้แล้วนะครับ หนึ่งพันหกร้อย บาทเดี๋ยวผมวางไว้ตรงนี้ก่อนนะครับขอบคุณครับขอ
เอามาก็ กินได้
นะครับ
กินได้ก่อน
ตอนนี้นางงามต้องการพี่เลี้ยง
ไม่มีเครื่องปรุงนะ เอาเอา
นะครับรายได้เสร็จแล้วนะครับได้เสร็จแล้วเอาได้เลยนะครับเราเสร็จได้แล้วนะครับต้องหาน้ำมาใส่คอแล้วหนึ่งชั่วโมงผ่านไปพูดไม่หยุดนะครับเพื่อสิ้นสุดองค์กฐินในวันนี้
ขอบคุณครับ น่ากินมากครับ
ครับผม และเดี๋ยวเราจะแห่ที่
อ่าหลอนได้ยัง
ไปถึงนะครับ นะครับท่านพระครูประหลัดพุทธศักดิ์ขันธโตนะครับ
เออผม
เจ้าวาดวัดถ้ำพุทธเทียน่
จะวนอยู
และคณะญาติธรรมจากจังหวัดชุมพรกำลังเดินทางมา
วนอยู่แถวๆนี้ครับ เดี๋ยวหาน้ำกินก่อน
น่าจะถึงแล้วเดี๋ยวถ้า พระครูประหลัดพินิจศักดิ์ขันธโก
วนอยู่แถว
และคณะญาติธรรมจากวัดถ้ำพุตะเคียน
น้ำเมื่อกี้กินผัดไทยไปแล้ว
เดินทางมาถึงนะครับเราจะ
เอ้า พี่น้ำสวัสดีครับ
แสดง
สวัสดีครับ
ให้พี่น้อง
ผมยังสวยเหมือนเดิมไหมเนี่ย
ชมนะครับ
<laughs>
ในช่วงนี้นะครับก็ตามอัธยาศัยนะครับส่วนประทัดที่
อ่า
ไปหลายท่านผมติดภารกิจไม่ได้ไปวันนั้น ทุกครั้งผมจะไม่ค่อยพลาดนะครับแต่ปีนี้ติดภาร
ดังเหรอ <laughs> ยืนก็อย่าไปเลย เอาช้อนเต้าช้อนเลยตั้ง
รถสองแถวไม้นะครับนี่ คนนั่งเต็มเลย นี่ด้านหน้าเนี่ยนั่งสบายรับลม นี่มีข้าวผัดด้วยนะครับ
ใกล้ๆนะครับด้วยขยับให้เวที
ผัดซีอิ๊วผัดหมี่นะครับ
เพื่อสะดวกในการชมในวันนี้นะครับเพื่อสะดวกในการชม การแสดงนะครับของนางฟ้าไก่ป่านะครับครับสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านครับโอ้สวยๆกันทั้งนั้นเลยทีมงานฝ่ายปกครองของอำเภอศรีกรุงนะครับ
คนเยอะมากเลย